หลวงปู่สวง ตำนานพระอริยะเจ้าแห่งทุ่งละลม จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีธรรมของหลวงปู่สวง จึงขออนุญาตนำเรื่องนี้มาลง และขอขอบคุณ ทิพยจักร ผู้เขียนมา ณ โอกาสนี้ เรื่องราวของหลวงปู่สวงแห่งทุ่งละลม เป็นเรื่องราวที่เล่าขานมานานหลายต่อหลายชั่วอายุคน ว่ามีพระอริยเจ้าองค์หนึ่งมีอายุยืนยาวหลายร้อยปี มีผู้พบเห็นมาตั้งแต่รุ่นทวด รุ่นปู่ย่าตายาย จนกระทั่งรุ่นลูกรุ่นหลาน และท่านก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งยังมีปาฏิหาริย์สารพัด เป็นเรื่องเหนือโลก เหนือความคิดความคาดหมายของปุถุชนธรรมดา โดยกล่าวกันว่าท่านเดินตากฝนไม่เปียก ดำน้ำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ล่องหนหายตัว เดินย่นย่อระยะทาง รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ และมีอีกหลายต่อหลายเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าที่ไม่รู้จบ ล้วนมีแต่ความน่าอัศจรรย์พิศวงในตัวท่านทั้งนั้น ความเป็นมาจริง ๆ ของเรื่องหลวงปู่สวงนั้นไม่มีใครทราบประวัติท่านแน่ชัด เพราะท่านไม่เคยบอกใคร ใครถามท่านว่า ท่านจำไม่ได้ เขาเรียกเราว่าสวงก็สวง คำพูดคำตอบของหลวงปู่สวงนั้น ฟังดูแล้วหากพิจารณาดีๆ ท่านมีความมุ่งหมายให้ผู้ถามผู้ฟังทั้งหลาย เลิกยึดตัวตน เข้าหาธรรมแท้ ความปล่อยวางเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ด้วยความเป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็ยังอยากรู้เรื่องราวของท่าน ว่าท่านคือใคร แม้ไม่รู้ก็อยากรู้ปาฏิหาริย์ของท่านอยู่ดี ซึ่งแท้จริงไม่ใช่เรื่องหลุดพ้นแต่อย่างใด หลวงปู่สวงท่านเป็นสรณะที่พึ่งของชาวสุรินทร์ ชาวศรีสะเกษ และทั้งผู้ศรัทธา ทั้งใกล้และไกล รวมๆแล้วก็น่าจะมีผู้นับถือท่านอยู่ทั่วประเทศ เพราะกิตติศัพท์ของท่านนั้นเลื่องลือจริงๆ ไม่ว่าการให้โชคลาภ การโปรดผู้ยากให้พ้นจากความทุกข์ ทั้งการกินอยู่ การเงินต่างๆ ผู้ที่ท่านโปรดล้วนได้รับความสุขกายสุขใจ เปรียบดังว่าได้ตายแล้วเกิดใหม่ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากต่างพยายามแสวงหาที่จะพบท่านให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเป็นบุญวาสนา บางท่านก็ได้เจอแต่บางท่านก็ผิดหวัง แต่กระนั้นหากมีความเชื่อความศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นว่า หลวงปู่สวงท่านเป็นพระผู้วิเศษ มีจิตเป็นทิพย์ ท่านย่อมรู้เรื่องราวที่เราอธิษฐานถึงท่านด้วยความจริงใจ และมีหลายต่อหลายคนที่ได้ประสบปาฏิหาริย์จากการอธิษฐานถึงหลวงปู่สวง โดยการอธิษฐานต่อหน้ารูปของท่านบ้าง หรือแม้แต่พนมมือขอบารมีท่านก็ยังมี ตัวผู้เขียนเองนั้นไม่เคยได้กราบหลวงปู่สวง แต่ได้ยินเรื่องเล่าของท่านจากหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เคยได้ติดตามท่าน อย่างหลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราชบำรุง ท่านเล่าว่าท่านเองพบเห็นหลวงปู่สวงมาแต่เล็ก หลวงปู่สวงท่านปักผ้าขาวไว้ที่ไหน ชาวเขมรอพยพที่หนีภัยสงคราม จะมารวมกันอยู่บริเวณเพราะรู้กันว่าจุดที่หลวงปู่ปักผ้าขาวไว้ ลูกระเบิดไม่เคยตกลงมาสักครั้ง เพราะบารมีหลวงปู่คุ้มครอง ยามที่ชาวบ้านที่หนีตายจากภัยสงครามอดอยากหิวโหย ด้วยขาดแคลนอาหารการกินนั้น หลวงปู่สวงท่านจะมีหม้อข้าวเล็กนำมาหุง จากนั้นก็ตักข้าวให้กับผู้ลี้ภัยสงครามทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หม้อเล็กๆ ที่เด็กใช้เล่นกันนั้น กลับสามารถมีข้าวเพียงพอแก่ความต้องการทุกคนอย่างน่าอัศจรรย์